มาสวยครับธนวัฒน์ธนวัฒน์มาแล้วเล็งยิงเลยครับนี่สองศูนย์โอ้โห แบบนี้ไม่ต้องเช็คล้ำหน้าครับโอ้ยิงนอกกรอบครับธนวัฒน์
โอ้โหนี่ครับจังหวะที่แล้ว แต่งหาจังหวะยิงครับโอ้โหกดหน้ากรอบได้แบบสุดสวยเลยครับตรงนี้
ก็เป็นประตูที่จริงแล้วบุรีก็รอคอยครับเพราะว่าจะเป็นประตูกำลังจะเริ่มเกมนะครับที่ราชบุรีสเตเดียม เอาครับเกมเริ่มครับทางฝั่งราชบุรีเคลียร์ก่อนครับมาดูกันพวกเขาจะทำได้ตามพลิกเดียวมาทาน่า อ่าครับทาน่าไปได้ทาน่ามีเครันครับทางขวาแทงมาเครันเครันเปิดยัดเข้าไปผ่านไปหมดเลยครับแค่เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับตรงนี้ครับทางด้านลิงโบ อืม
ก็ไม่มั่นใจแล้วครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะบุกครั้งแรกมาแล้วก็โอ้โหไปถึงกรอบเขตโทษเลยนะครับจังหวะนี้ มีตัวกว้างรออยู่ครับ ขึ้นมาของเคอร์แลนเปิดลูกนี้ค่อนข้างอันตรายครับไม่มั่นใจว่าเสาสองมีใครหรือเปล่าลิงโบจำเป็นจะต้องเคลียร์ทิ้งครับ
จับแล้วลองซัดไกลเข้าสองมาดีครับมาลูกยิง ของธนกิจสนนท์ครับ
โอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ครับมาแล้วครับเพียงแค่สี่นาทีแรกเท่านั้นครับบอลจากจังหวะแถวสองของกฤษณนนท์ครับตั้งบอลเข้าขวาแล้วก็ยิงลูกนี้เข้ากรอบนะครับแต่ว่าก็ไม่หนีมือของสุชินเย็นอารมณ์คือพยายามจะไม่เตะทิ้งเตะขว้างนะครับพยายามจะเบิ้ลบอลเพื่อหาจังหวะสวนกลับแต่ว่าพอเบิ้ลกันไม่ดีนี่เกือบจะเป็นโอกาสของเอ็นจีว่าเหมือนกันนะครับ
อ่าครับบอลย้อนออกไปใหม่ครับทัศยะ หลากกระชากมาเราจะเปิดมาแล้วขึ้นโขโอ้โหเคลียร์มาได้ครับนิดเดียวครับฟิลิเป้ อืม แล้วซัดอีกทีไม่ตรงกรอบครับธนวัฒน์อุ้ยโอ้มาเป็นชุดเลยครับ
โอ้เรียกว่าบุกซ้ายทีขวาทีนะครับบอลครอสซ้ายครอสขวาเล่นเอาแนวรับของหนองบัวนี่ ทำงานหนักเลยครับตั้งแต่ต้นเกมดูจังหวะที่เปิดเข้ามาตรงนี้ กำลังจะถึงศีรษะเอ็นจีว่าแต่ว่าฟิลิเป้ครับทำลายจังหวะได้ คืนกลับมาธนวัฒน์หาจังหวะยิงก็มีตัวบล็อกเร็วครับทำให้ต้องยิง
อืม
รีบไปหน่อยเหมือนกันนะครับพยายามจะวางเท้าให้กันเข้ามุมแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับนี่ครับตัวบล็อกเข้ามาเร็วครับ ยิงหนีบล็อกไปหน่อย
เป็นฝ่ายขึงเข้าใส่นะครับราชบุรีครับทำได้ดีครับ ทัศยะคืนกลับมาครับกฤษณนนท์ จ่ายขึ้นไปทาน่าพลิกอ่อนพาหน้า มาครับยศขึ้นมาจากพันธ์ให้ เอ็น จี ว่าล็อก เอ็น จี ว่าไม่มีจังหวะยิงเข้าซ้ายยิงไม่ได้ครับแล้ววนกลับมาใหม่ ไหลกลับมาให้ธนวัฒน์ยิงโอ้โหสองแตกแต่ว่าก็คว้าไว้ได้ครับโอ้ย ว้า โอ้มาเรื่อยๆครับเกมของราชบุรี
โอกาสที่เอ็นจีว่าเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วไม่มีจังหวะจะได้ง้างเท้าแล้วครับพยายามล็อกหลอกหาจังหวะที่จะยิงอยู่แต่ว่ายิงไม่ได้สุดท้ายคืนมาหน้ากรอบครับธนวัฒน์พยายามจะแปตรงนี้ให้มันเข้ากรอบเน้นเข้ากรอบไว้ก่อนเลยครับกลายว่าแปมาตรงตัวเลยครับสุชินเยนอารมณ์รับหลุดจังหวะแรกแต่ไม่มีใคร
ครับ เปิดเข้ามาลูกนี้เอาแปดแล้วก็เรียบร้อยเลยครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเอ็นจีว่าครับโอ้โหลูกนี้ บอลมาตกใส่เท้าพอดีครับโอ้โห
บอลจากเตะมุมครับเกียรติศักดิ์เชียงอุดมเปิดด้วยซ้ายเข้ามาบอลตกบริเวณในกรอบหกหลาครับเอ็นจีว่าเจอบอลตรงนั้นแล้วแปรเปลี่ยนทางเข้าไปเลยนะครับเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วก็เป็นประตูที่เอ็นจีว่าสามารถยิงประตูในลีกได้สามนัดติดต่อกันแล้วครับ อืมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีเลยครับเอ็นจีว่ามาตินดูครับเปิดเข้ามาตรงนี้แล้ว โอ้โห บอลตกครับฟิลิเป้เนี่ยขึ้นไม่ถึงแล้วบอลตกมาเอ็นจีว่า ยิงเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับพยายามจะฟ้องว่าจังหวะของฟิลิเป้ที่ล้มลงไปนั้นมีฟาวล์ครับโอ้แต่ถ้า วี อาร์ เช็คแล้วไม่มีอะไรก็ หนึ่งศูนย์ แล้วครับ เออตรงนั้นกับจักรพันธ์ครับเอ็นจีว่าอ่าขออภัยครับเป็นฟิลิเป้ อือหือ
อืม
ทางฝั่ง ทีมงานโค้ชทีมชาติไทยอะครับ นี่นั่งอยู่ข้างบนตรงนั้น อยู่เคียงข้างกับ
จ่ายสั้นไป เอาครับมาแล้วดูดบอลมาได้สวยมากทาน่าทาน่าไปเองทาน่าเลื้อยไปแทงมาเอ็นจีว่าเอ็นจีว่าแปดทาน่าทาน่ายิงเลยโอ้โหมาตัดได้แล้วก็จังหวะนี้เข้าไปซ้ำวีศักดิ์ติดบล็อกอีกครับอีกทีหนึ่งลูกนี้โอ้โห หลุดกรอบไปครับธนวัฒน์ ว่ามาแต่ละชุดได้บุรี
ทำชิ่งกันสวยมากเลยนะครับจังหวะของทาน่ากับเปนจิว่ามาตินครับ ดูครับให้มาแล้วหนึ่งสองแบบง่ายๆเลยครับ ให้คืนมาลอดขาฟิลิเป้มายิงตรงนี้แต่ว่าสุชินเซฟได้ครับ ดูครับให้มาแล้วยิงตามน้ำเลยครับโอ้โหแฟนบอลในรอเฮอยู่แล้วครับอีกครั้งหนึ่งของเกียรติศักดิ์ก็ติดตัวบล็อกครับแล้วก็ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งก็หลุดกรอบออกไปครับธนวัฒน์ สามครั้งติดๆที่ได้โอกาสยิงนะครับ
ทัศยะ เปิดยาขึ้นมาอืมอย่างได้ทัศยะ พิงไว้ก่อน กระชากมาทัศยะล็อกไว้เปิดยกขึ้นมาโฉบมาเลจิว่าจับได้แล้วก็จังหวะจะยิงหูยว่ายังติดลิงโบครับโอ้โหสุดท้าย
เกือบไปนะครับเกี่ยวบอลได้แล้วครับกำลังจะหาจังหวะดีดให้มันเข้าประตูครับแต่ว่าโดนเคลียร์ทิ้งไปก่อน ดูครับบอลยกข้ามมาแล้วก็หลอกสวยเลยครับ
แม่นี่ก็ทดตรงเวลาเป๊ะครับก็จบครึ่งแรกครับที่ราชบุรีสเตเดียมครับก็เป็นทีมเจ้าถิ่นราชบุรี เอฟ ซี ครับออกนำหนองบัวพิชญไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ประตูเดียวที่เกิดขึ้นมาจากคนนี้ครับเป็นจิว่ามาตินนาทีที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่าครับฟรีคิกของหนองบัวครับ
หยอดเข้ามาลูกนี้ได้โขกตั้งแล้วก็จังหวะชาร์จเรียบร้อยเหมือนกันครับนี่ไงหนึ่งเท่าครับโอ้โห ลูกสองไม่มาครับโดนจนได้ธนาวุฒิ
โอ้นี่คือการลงเป็นตัวจริงครั้งแรกในไทยลีก ลีกสูงสุดของประเทศไทยในซีซั่นนี้ครับของ ดาวรุ่งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีธนายุทธโพชัยครับ ดูจังหวะเปิดมาแล้วโหม่งตั้งเข้าไปครับวิ่งมายิงโอ้โหเข้าไปเลยครับพยายามจะฟ้องล้ำหน้าเดี๋ยวรอ วี อาร์ เช็คครับแต่ตรงนี้เฮไปแล้วครับทีมเยือน โอ้โหนี่ครับ บุกกดเข้าใส่เขาแล้วหนีไม่ได้ครับโดนตูมเดียวหายเลยครับอือหือ
นี่ครับโอ้โห ประตูที่สองไม่มาสักทีครับที่ อ่าโดนจนได้ครับตีเสมอครับราชบุรีโดนไปแล้วครับ
คนที่หม่งตั้งมาเป็นวุฒิชัยมารมครับหม่งตั้งเข้ามาตรงกลางและเป็นธนาวุฒิโพชัยครับ โอ้โหนี่ครับตอบแทนการได้เป็นตัวจริง นัด นะ ยังไงครับ
อ้าว
โอ้ไม่ได้ครับล้ำหน้าครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้น่าสนใจมาก
อือหือนั่นแหละครับคนที่ หม่งตั้งมาครับ โอ้โหเส้นมันแทบจะ
โอ้โห
ที่ท่านล้ำนี่ล้ำเป็น มิลลิเมตรไหม โอ้โห ล้ำหน้าครับ ยืนยันตามนั้นนะครับตามที่ วี อาร์
แปะมาสวยครับธนวัฒน์ธนวัฒน์มาแล้วเล็งยิงเลยครับนี่สองศูนย์โอ้โห แบบนี้ไม่ต้องเช็คล้ำหน้าครับโอ้ยิงนอกกรอบครับธนวัฒน์
โอ้โหนี่ครับจังหวะที่รับบอลมาแล้วแต่งหาจังหวะยิงได้สวยเลยนะครับตรงนี้ สองประตูต่อศูนย์ครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับยิงให้ราชบุรี เอฟ ซี หนีห่างออกไปครับ โอ้โหยิงได้แบบสุดสวยเลยครับประตูที่สามในซีซั่นนี้ของธนวัฒน์ครับ จากการลงสนามนัดนี้เป็นนัดที่สิบหกครับ ดูจังหวะจับแล้ว แต่งหาจังหวะยิงครับโอ้โหกดหน้ากรอบได้แบบสุดสวยเลยครับตรงนี้
ก็เป็นประตูที่จริงแล้วบุรีก็รอคอยครับเพราะว่าจะเป็นประตูที่ทำให้พวกเขาก็ปลดล็อกระดับหนึ่งเลยครับ หนีห่างไปก่อน อือหือ
ก็เล่นในแบบสบายใจมากขึ้นแล้วครับในด้านของราชบุรี นี่ครับตัวเข้าบล็อกนี่เข้าช้าไปหน่อยครับวุฒิชัย ให้ธนวัฒน์มีเวลาได้ เลือกยิงแล้วก็กดจากนอกกรอบ ผ่านมือของสุชินยานารมณ์เข้าไปครับ
อ้าวในสวนอีกรอบหนึ่งครับราชบุรี อ่าครับแทงขึ้นมาให้ทางด้านทัศยะทัศยะ มองแล้วเปิดข้ามมาพักอกก่อนแล้วล็อกแล้วก็แต่งแล้วก็ซัดสามศูนย์ครับโอ้โห ตรงนี้ ว่าเอ็นจีว่า
โอ้ลูกนี้นี่ยอดเยี่ยมครับจังหวะเอาบอลลงแล้วดึงหลอกแนวรับของหนองบัวพิชยะเพื่อหาปากประตูโล่งๆครับ หลอกขาดเลยครับเป็นชิว่ามาติน ส่งประกวดประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับลูกนี้ โอ้โหฟอร์มกำลังแรงครับ สี่ประตูจากสามนัด นี่ครับลูกที่สี่ในการลงเล่นสามนัดหลังสุดของเขาดูดึงจังหวะหลอกหนึ่งหลอกสองแล้วก็ยิงครับโอ้โห นอนแผ่เลยครับแนวรับของหนองบัวพิชยะตรงนี้พยายามจะบล็อกแล้วไม่อยู่ครับ อือหือ สามศูนย์ครับ
ก็ถือว่าประตูที่ มีส่วนจากการที่พยายามเล่นเกมลุกมากขึ้นด้วยครับสำหรับหนองบัวครับเพราะว่าต้องเสี่ยงเหมือนกัน ก็จังหวะนี้ก็เป็นไปตาม รูปเกมนะครับและราชบุรีสวนก็ทำได้ด้วย
อืม
โอ้โหธนวัฒน์มาคนเดียวครับไหลมาลูกนี้ มาที่ทัศยะ ทัศยะโยกมาก่อนเปิดเข้ามาแล้วขึ้นโขกโอ้โหมาครับว่าเพิ่งลงไปใหม่ครับจังหวะนี้แม่โชติพัฒน์ครับ อ่าเป็น สี่ศูนย์ เลย
โอ้พอบทจะไหลก็ไหลแบบ เต็มที่เลยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับประตูจากตัวสำรองอย่างโชติพัฒน์ พุ่มแก้วครับ ลูกที่สี่ของเจ้าตัว ใน การลงเล่นซีซั่นนี้ในสีเสื้อของราชบุรีนะครับ นี่ครับดูจังหวะที่เปิดเข้ามาครับแล้วโฉบขึ้นมาโหม่งครับ สี่ศูนย์ครับ เปิดขึ้นมาได้สวยด้วยครับแล้วจังหวะเทคมานี่ก็ลอยตัวมาเทคได้ดีเลยครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์อึดอัดอยู่นานเหมือนกันนะครับทางด้านของราชบุรีแต่พอได้สองศูนย์